คุณภาพนวมด้านในคือดีเลยนะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นหมวกออกแนว scramble หน่อยของคุโบะนะครับสีแบบน่ารักมาก ผู้หญิงน่าจะถูกใจ นี่เจ้าไข่ขี้เกียจของ biker เนี่ยก็จะเป็นเน้นตัวงานโครเมียมนะจากการมีของแต่งแบบนี้เราเหมือนเราได้เล่นของเล่นแล้วใส่ความเป็นตัวตนของเราลงไปในรถนะครับ มีเอกลักษณ์เป็นแบบเฉพาะตัวของเราไม่เหมือนใครบนท้องถนนนะครับก็คือของแต่งพวกนี้มันขึ้นอยู่กับว่าสีรถที่คุณออกด้วยแหละว่าเป็นรถสีอะไรเป็นรุ่นไหน ของบางชิ้นบางสีบางลายเนี่ยมันจะไปเข้ากับรถรุ่นนั้น หรือบางสีที่คุณออกครับนี่ก็จะเป็นคิตาโกะนะครับคิตาโกะเนี่ยคือเขาดังมากนะเพราะว่าเขาทำให้ Cub House มานานแล้วก็เป็นนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะแล้วก็ให้ performance เพิ่มด้วยนะครับ แหมน่าสนใจซุ้มเสียงเนาะเป็นของคิตาโกะนะตีโลโก้ emblem ของคิตาโกะชัดเจนมากเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะ สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ Cub House Phitsanulok นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวของแต่งของ Cub House กันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่า รถของ Cub House แต่ละคันเนี่ยเขาเรียกว่ามีของแต่งเยอะแยะมากมายกระจุกกระจิกเต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูกันนะว่าแต่งรถของ Honda Cub House แล้วได้อะไรนะครับแล้วก็แต่งออกมาแล้วจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าความเป็นรถของ Cub House เนี่ยเขาเน้นความเป็นไลฟ์สไตล์เนาะเขาไม่ได้มีแต่แค่ของแต่งรถนะครับเขามีของแต่งตัวด้วยนะเรียกได้ว่าเป็นสีสันและเป็นแฟชั่นของ Honda ก็ว่าได้นะเครื่องแต่งตัวเขาก็จะสวยงามมากๆเลยนะมีความเป็นแฟชั่นแบบสไตล์เอเชียครับสไตล์ญี่ปุ่นนั่นแหละเนี่ยเสื้อแจ็คเก็ตนี่ก็สวยนะแล้วก็เนื้อผ้างานดีมากๆนะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือไม่แพงด้วยนะครับมีหลายแบบหลายราคาเลยก็จะไม่ได้แบบเหมือนแบรนด์ยุโรปนะอย่างหมวกกันน็อกเนี่ยก็จะสวยงามมากๆเลยแล้วมีหลายแบบนะก็จะเป็นสไตล์แบบออกแนววินเทจไลฟ์สไตล์เนาะของผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อเนาะเนี่ยเสื้อก็ยังดูแบบเป็นธีมแบบสไตล์แบบตัวการ์ตูนญี่ปุ่นเลยนะลายกราฟิกแบบญี่ปุ่นหน่อย <laughs> เนี่ย สวยครับสวยเนี่ยหมวกกันน็อกสวยครับหมวกกันน็อกนี่ก็จะเป็นของ H2C นะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยหมวกอันนี้ก็จะเป็นทรงคลาสสิกเลยนะตัวหมวกเป็นตัวคลาสสิกชัดเจนนะครับแต่ผมอยากจะให้ดูคุณภาพนวมด้านในนะสวยนะครับเนี่ย คุณภาพนวมด้านในคือดีเลยนะอย่างอันนี้ก็จะเป็นหมวกออกแนว scramble หน่อยของคุโบะนะครับ คุบะครับคุบะอันนี้ก็จะเป็นของ Honda Dax นะครับ เนี่ยหมวกสวยมากอันนี้คือออกแนว scramble vintage นะลายซิ่งด้วยนะของ H2C <laughs> สวยครับเนี่ยเหมือนออกแนวกราฟิกตี้เลยนะแล้วก็ออกแนวแบบวินเทจหน่อยหมวกย้อนยุคหน่อยอะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบหมวกหน้าเต็มนะครับแบบเปิดแบบหน้าเต็มอันนี้คือแบบคนขี่รถญี่ปุ่นยุค 90 เนี่ยจะรู้กันนะว่าหมวกสไตล์ญี่ปุ่นมันก็จะเป็นแบบนี้มานานแล้วล่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบ อะไรนะใช่เมโลดี้ไหม <laughs> ผมไม่แน่ใจนะเหมือน collab กับแบรนด์กับตัวการ์ตูนญี่ปุ่นเนาะคิตตี้เมโลดี้ประมาณนั้นครับ น่ารักนะสีแบบน่ารักมากผู้หญิงน่าจะถูกใจ นี่เจ้าไข่ขี้เกียจ <laughs> กูเดทามะไข่ขี้เกียจของเรานะครับเนี่ยสินค้าแบบนี้เป็นเสน่ห์มาก เป็นเสน่ห์มากของ Cub House เลยนะเขาก็ collab กับแบรนด์ญี่ปุ่นทั่วๆไปเนาะเนี่ยใครสนใจก็เบอร์โทรในคลิปนะครับจะถามไซส์ถามอะไรก็ลองโทรเข้ามาดูได้เลยนะของยังมีครับของยังมี <laughs> นี่ก็จะเป็นของสินค้าปีใหม่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งของเขากันเนาะของแต่งของเขาเนี่ยจะแบ่งเป็น segment ตามแต่ละสำนักซึ่งสำนักเหล่านี้จะเป็นสำนัก Official ของทาง Honda เองนะซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยรถของ Cub House เนี่ยมีของแต่งหลายสำนักมากในโลกนะไม่ได้มีเฉพาะในญี่ปุ่นนะแต่คนไทยทำของแต่งเฉพาะรถของ Cub House ก็มีโดยเฉพาะเลยก็มีเยอะนะครับ ก็ของแต่งเนี่ยเราเรียกว่ามีทั้งของแต่งศูนย์และของแต่งนอกเนาะแต่รายละเอียดของแต่งต่างๆเนี่ยจะเป็นลักษณะของการแต่งเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับจะเป็นลักษณะนั้นซะทั้งหมดนะจะไม่ค่อยแบบมีของแต่งที่เป็นลักษณะการเพิ่ม performance หรือเพิ่มความแรงของรถนะจะมีน้อยมากๆครับถ้าเกิดว่าอยากแต่งให้แรงเนี่ยจริงๆแล้วช่างไทยเก่งมากนะสามารถทำให้มันแรงได้แบบเยอะๆอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเครื่องยนต์ของรถของมอเตอร์ไซค์ของ Cub House ทุกคันเนี่ยเป็นรถเครื่องยนต์สไตล์รถแม่บ้านคลาสสิกของ Honda อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการปรับจูนอะไรต่างๆมันทำได้เยอะแยะมากมายแล้วก็ ยืดหยุ่นมากๆอยู่แล้วเนาะใครที่อยากแต่งแรงมันไปหาที่อู่ดีๆแต่งมันทำได้หมดอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นการที่คนที่จะมาแต่งรถของ Cub House เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเลือกแต่งตามสไตล์ของตัวเองมากกว่าว่าอยากให้รถของตัวเองออกไปในทางแนวทางไหนเนาะมันก็จะมีความชัดเจนในตัวของมันเองอย่างเช่นอย่างของแบรนด์ยี่ห้อนี้นะครับของไบเกอร์นะครับของไบเกอร์เนี่ยก็จะเป็นเน้นตัวงานโครเมียมนะจะสังเกตนะครับเนี่ยพักเท้าโครเมียมนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นตะขอแขวนของนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาครอบต่างๆเนาะเนี่ยจะเป็นโครเมียมหมดเลยนะอันนี้ก็จะมีเป็นลายการ์ตูนด้วยนะ <laughs> อันนี้เป็นลายกระต่ายอันนี้เป็นลายลิงนะครับอันนี้ของมังกี้แน่ๆเลยเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับเห็นไหมอย่างสำนักเนี้ยของไบเกอร์เนี่ยอันนี้เป็นรูปแมวรูปตีนแมวด้วยนะน่ารักมากเลย <laughs> สำนักเนี้ยก็จะเน้นเป็นงานโครเมียมนะครับแล้วก็แบบเป็นรายละเอียดแบบจุดๆเฉพาะจุดเลยนะซึ่งถามว่าไอ้ของแต่งพวกนี้มันไม่มีได้ไหมมันก็ไม่มีก็ได้นะครับรถมันก็ขี่ได้แต่การมีของแต่งแบบนี้เราเหมือนเราได้เล่นของเล่นแล้วใส่ความเป็นตัวตนของเราลงไปในรถนะครับ ถ้าเพื่อให้รถเนี่ยมันมีเอกลักษณ์เป็นแบบเฉพาะตัวของเราไม่เหมือนใครบนท้องถนนนะครับ มันจะเป็นการบ่งบอกถึงไลฟ์สไตล์มากๆเลยเนี่ยของแต่งมันจะกระจุกกระจิกมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตต่างๆเนาะก็มีนะครับมันลงรายละเอียดลงไปได้เยอะมากๆเลย เรียกได้ว่ารถของ Cub House เนี่ยถ้าแต่งเต็มนะราคารถเนี่ยประมาณ 90,000 แต่งอีก100,000เนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะถ้าคนจะแต่งจริงๆครับ <laughs> แต่ว่าในบางจุดเนี่ยมันก็แต่งแล้วรถมันก็จะใช้งานดีขึ้นจริงๆนะอย่างเช่นง่ายๆอย่างอุปกรณ์แขวนของเนี่ยหรือว่าที่วางสัมภาระเพิ่มเติมหรือว่าเบาะคนซ้อนเนี่ยหรือพักเท้าที่แบบเราเห็นมันเป็นโครเมียมแบบนี้เนาะจริงๆแล้วมันจะต่างจากพักเท้ายางคือมันจะยึดเกาะถนนได้ดีด้วยนะเวลาเราใส่รองเท้าพื้นหนังเวลาเราเข้าไปลุยทางเทรลอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ลื่นครับอันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มศักยภาพของรถด้วยเหมือนกันนะมันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นของแต่งที่แบบ ไม่มีประโยชน์ซะทีเดียวนะครับต้องดูเป็นชิ้นๆเป็นบางจุดกันเนาะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นของ G-Carb นะครับ G-Carb เนี่ยเขาก็จะเน้นเหมือนเป็นทรงดำเนาะเนี่ยก็จะเป็นงานแบบคล้ายๆพวก powder coat นะแล้วก็เป็นอลูมิเนียมขัดเงานะครับก็จะเป็นดำๆแบบนี้เลยแต่ตัวงานที่เป็นโครเมียมเขาก็ยังมีนะครับ จริงๆแล้วคือของแต่งพวกนี้มันขึ้นอยู่กับว่าสีรถที่คุณออกด้วยแหละว่าเป็นรถสีอะไรเป็นรุ่นไหน ของบางชิ้นบางสีบางลายเนี่ยมันจะไปเข้ากับรถรุ่นนั้นหรือบางสีที่คุณออกครับอันนี้ก็ต้องมาดูกันเนาะ เขามีเป็นแคตตาล็อกนะครับของแต่งมาดูได้นี่อันนี้ก็จะเป็นของ G-Carb G-Carb ก็ดูแบบเหมือนเน้นแบบดูทนๆนะ ดูทนๆแล้วก็เรียบง่ายเรียบง่ายครับแต่ก็ดูเก็บทรงกับซ่อนรูปอยู่นะ นี่ เนี่ยเป็นการ์ด handlebar นะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วก็มีป้ายทะเบียนอันนี้เป็นของ H2C นะครับ Cub House อันนี้ก็จะเป็นของโซนของ H2C นะครับ H2C นี่เป็นของสำนักแต่งโดยตรงของ Honda เองเลยนะ เป็นของแต่งของ Honda ศูนย์โดยตรงเลยอันนี้ก็จะมีรายละเอียดเนาะอย่างสติกเกอร์กันรอยฝาถังน้ำมันเนี่ย Emblem ct125 นะครับ นี่ฝาแข็งเครื่องต่างๆนะครับ ดีมากๆเลยแล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นคิตาโกะนะครับคิตาโกะเนี่ยคือเขาดังมากนะเพราะว่าเขาทำให้ Cub House มานานแล้วตั้งแต่เรียกได้ว่า Honda กลับมาผลิตขายพวกตระกูล Cub House เนี่ยคิตาโกะเนี่ยมาเป็นเจ้าแรกๆเลยครับแล้วก็เอกลักษณ์ของเขาเลยคือ emblem เนาะจะเป็นตัว K สีแดงเนาะ แล้วก็สีของคิตาโกะเนี่ยจะเป็นโทนสีแดงเนาะเนี่ยจะเป็นสีแดงนะจะเป็นสีแดงครับ จะเป็นสีแดงนะเป็นจุดเด่นของแบรนด์เขาเวลาเอาไปแต่งรวมโดยรวมๆบนรถเนี่ยสีของแต่งของคิตาโกะเนี่ยมันจะค่อนข้างขึ้นกว่าของเจ้าอื่นสำนักอื่นนะครับ เห็นไหมเนี่ยเขาจะมีโลโก้ของตัวเองนะคิตาโกะ เนี่ยไอการตีชื่อโลโก้ของแต่งของตัวเอง บนตัวของแต่งเนี่ยมันจะเหมือนกับพวกสำนักรถยุโรปบางสำนักด้วยนะบางสำนักของรถยุโรปเนี่ยของแต่งทุกชิ้นเขาก็จะตีแบรนด์ของตัวเองไว้บนของแต่งชิ้นนั้นทุกชิ้นเลยนะครับ สร้างภาพจำสร้างความเป็นแบรนด์นะครับเนี่ยกระจกมองหลังเนี่ยกระปุกฝาน้ำมันก็มีครับโหรายละเอียดคือโคตรเยอะ <laughs> นี่นะอันนี้จะเป็นกันตกนะครับอันนี้จะเป็น rack ท้ายนะของคิตาโกะครับ ต่างๆแล้วก็เบาะนะครับด้านนี้ก็จะเป็นหลายๆสำนักรวมกันเนาะก็จะเป็นการ์ดบังโซ่การ์ดท่อต่างๆนะครับก็จะมีหมดเลยนี่อันนี้ก็จะเป็นของคิตาโกะนะครับจะเป็นการ์ดบังโซ่นะครับ นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นท่อนะ สวยนะเนี่ยเป็นงานแบบคล้ายๆแบบ powder coat ของคิตาโกะครับ ราคาก็จะตามป้ายนี้เลยนะครับใครสนใจชิ้นไหนก็โทรมาที่ Honda เอ้ยไม่ใช่ Cub House Phitsanulok ได้เลยนะครับเขาอยู่ติดกับ Honda Big Wing Phitsanulok ครับ หาไม่ยากครับนี่ก็จะเป็นเบาะของ G Cub นะเป็นเบาะ CT 125 ครับเป็นเบาะที่แบบมีลายกันลื่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบาะของ Monkey นะ ก็จะเป็นตัด เป็นสีแดงเนาะ สวยครับ แล้วก็แบบเป็นลายกันลื่น อันนี้เป็นเบาะของ Dax นะครับ เบาะยาวครับแล้วก็เป็นลายกันลื่น แล้วก็ เป็นของคิตาโกะเนาะแล้วก็เดินเส้นเป็นสีขาวตัดนะ สีเวลาอยู่กับรถมันจะลอยขึ้นมาครับเบาะมันจะไม่ดูกลืนไปกับรถเกินไป สวยนะ แล้วก็เนี่ยอย่างทรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นคนขี่กับคนซ้อนเนาะก็จะเป็นหลุม สร้าง layer ของคนขี่กับคนซ้อน ให้ไม่มาไหลชนกันอันนี้ก็จะเป็นท่อนะครับเนี่ยท่อของ G Craft สวยนะ G Craft เขาจะเน้นเป็นทรงดำเนาะ เนี่ยแล้วก็เป็นนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะ แล้วก็ให้ performance เพิ่มด้วยนะครับ แหมน่าสนใจซุ้มเสียงเนาะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นของคิตาโกะนะ ตีโลโก้ emblem ของคิตาโกะชัดเจนมาก เป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะ แล้วก็เป็นงานโครเมียมครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นสแตนเลสนะ สวยนะสวย <laughs> ของมังกี้นะตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นแฮนด์ยกนะครับ เป็นแฮนด์จัดทรงเนาะ อันนี้เป็นของ Honda Dax ครับ <laughs> สวยสวย เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการ์ดอกล่างโหเป็นเหล็กอลูมิเนียมเลยนะ แข็งแรงมาก สายลุยน่าจะถูกใจกัน อันนี้ก็จะเป็นโช้คแต่งนะครับ ก็จะเป็นของแท้นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะ ก็จะเป็นของคิตาโกะนะครับ อันนี้คือเป็นของแต่งที่ให้ performance รถเพิ่มเติมเลยนะ ใครที่เป็นสายบรรทุกสายซ้อนนี่น่าจะชอบครับโอ้ยสวยมากเลยอะ ตี performance อยู่ข้างในด้วย แล้วก็มีกระปุก sub tank นะครับ แล้วก็ตั้งค่าได้แบบ fully adjust เลยนะ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ โอ้ ตั้งค่าได้ละเอียดมากเลยนะ เบอร์มีเป็น 10 เบอร์เลยครับทุกคน โอ้ย ของชิ้นนี้น่าสนใจนะ ใครสนใจก็นี่นะครับ Cub House Phitsanulok นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ G Craft นะครับ สวยครับสวย นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์แต่งตัวนะครับ นี่แล้วก็อันนี้เป็นรถไฟฟ้าเนาะที่ว่ามันพับได้แล้วก็มันเป็นกล่องอ่ะพับได้แล้วเป็นกล่องของ Honda นะ อันนี้คือไม่รู้ในอนาคตเขาจะเอามาขายหรือเปล่านะ แต่เหมือนเขาเอามาเพื่อที่จะแบบลองตลาดอะแล้วก็สอบถามความคิดเห็นของลูกค้านะครับ มันพับได้นะ พับแล้วมันก็จะเป็นกล่องครับ เนี่ย อันนี้ไฟหน้า <laughs> อันนี้ล้อหน้าล้อหลังพับได้ พักเท้าต่างๆ พับได้หมด เบาะอะไรเนี่ยหุบลงไปข้างล่างได้หมดเลยนะ ก็มีโชว์ที่นี่ด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นข้อมูลเนาะการแต่งรถของ Cub House Phitsanulok นะ โดยรวมๆแล้วมันจะเป็นการแบบเหมือนแบบเราอาจจะเน้นอารมณ์เน้นความชอบความกระจุกกระจิกในงานอดิเรกของเด็กผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำหรับคนที่รักความสนุกแล้วก็อยากใส่ความเป็นตัวเองของเราอะลงไปในรถนะ เพราะฉะนั้นถามว่าการตกแต่งพวกนี้มันก็เป็นการที่แบบเหมือนแบบ ฮีลใจตัวเองด้วยเนาะเติมเต็มตัวเองในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราชอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความสุขหรือชอบทำไปทำแล้วมันสบายใจไม่ได้มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเราก็ทำไปเถอะครับเพราะว่าแต่งรถเนี่ยรถมันก็ยังอยู่กับเราเนาะแล้วเราก็ยังได้ขี่มันไปไหนได้อวดของที่อยู่บนรถตลอดเวลานะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของคนที่รักในยานพาหนะและการแต่งรถแล้วก็ความสนุกสนานในการเดินทางด้วยนั่นเองนะครับ ตัวที่เห็นอยู่นี้จะเป็นตัวที่ได้ของแต่งคิตาโกะนะครับก็จะมีของแต่งของคิตาโกะกับ G-Craft บางชิ้นนะ ตัวนี้โชว์รูมเขาก็จะแต่งโชว์ไว้เนาะโชว์ของแต่งก็จะมีหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นชิวหน้านะครับแล้วก็ emblem ด้านหน้าเนาะแล้วก็แตรนะครับแตรของคิตาโกะนะสวยนะ แล้วก็มีการ์ดดิสเบรกหน้านะครับการ์ดดิสเบรกหน้าแล้วก็การ์ดอกล่างนะครับแหมการ์ดอกล่างดูถึกทนมากๆเลย <laughs> แล้วก็กันล้มนะครับกันล้มของคิตาโกะครับ <laughs> อันนี้คือรายละเอียดเต็มคันเลยนะนี่การ์ดแฮนด์ของคิตาโกะนะครับ สวยมากๆเลยแล้วก็ นี่ครับการ์ดท่อร้อนนะครับก็เป็นของคิตาโกะนะสวยนะแล้วก็ท่อเป็นท่อแต่งของคิตาโกะครับเป็นอลูมิเนียมเงาวับเลยสวยครับ เนี่ยพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆชิ้นส่วนพวกนี้ก็จะเป็นของคิตาโกะหมดเลยถามว่าถ้าเทียบกับคันเดิมเนี่ยพอมันใส่ของแต่งเข้าไปเนี่ย ct125 เนี่ยมันจะรถมันจะดูลุยแล้วก็ดูปล่อยเต็มขึ้นนะครับ รถมันจะดูเต็มขึ้นมากๆเลยเนี่ยอย่างรายละเอียดตรงเนี้ย พวกไอ้การ์ดคันสตาร์ทการ์ดพักเท้าเนี่ยก็เป็นของคิตาโกะพอมันเป็นของแต่งรถมันดูเต็มครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็สนใจของแต่งชิ้นไหนโทรไปที่เบอร์ในคลิปนะครับไม่ต้องโทรมาหาผมนะครับเพราะว่าทางทีมงาน Cub House Phitsanulok เนี่ยเขาคอยให้บริการอยู่นะอยากรู้อะไรอย่างหมวกกันน็อกไซส์ไหนเสื้อไซส์อะไรก็ลองถามเขาได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจทีมงานเขาคอยให้บริการอยู่นะครับ แล้วก็สนับสนุนเราได้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ เป็นสมาชิกหรือว่ากดซื้อของดูของผ่านตะกร้าของเรานะครับแต่ซื้ออะไรก็ได้นะไม่จำเป็นต้องซื้อของในตะกร้านะครับแค่กดของผ่านตะกร้าของเรานะครับก็เป็นการสนับสนุนช่องเราได้อย่างมากเลยแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ